ที่ว่าเพิ่งคืนขวายหัวตอกไปก็หน้าไหนละ หน่อย เพิ่งกวงขวงไอ้คนนั่น มันให้เอาตัวว่านะไปตกมาแห้งได้ดิ
หรือเตนะครับหรือเตบ้าน หรือเตยุ้งเข้าเนื่องจากว่า หมดวัยแล้วครับ หมดวัยหมายถึงว่า
ข้าวซอย
หมดยุคนะครับหมดยุค
มันมีข้าวซอย
ข้าวเดี๋ยวนี้ มัน ทำนาไม่ค่อยไหวแล้วครับ
บ่มีข้าวซอยตัวเลยแบบบอย
เปลี่ยนให้ รุ่นสืบรุ่นนะครับ รุ่นนี้ไม่กินข้าวนาแล้วครับกินข้าวซื้อนะครับกินข้าวตลาด เลย เตนะครับเลยเตเลี้ยวข้าวเลยนะครับเตยุ้งข้าวเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าจะเอาไปทำที่บ้านสวนนะครับ เอาไปสร้าง อาณาจักรใหม่นะครับที่บ้านสวน บ้านสวนก็คือบ้านสวนริมสระนะครับสวนที่ลำไยนะสวนลำไยนะครับ มาเลือเอาสมบัติที่ มัน ไม่ได้ผลละไม่ได้หมดยุคแล้วครับสมัยตอนเป็นหนุ่ม ตอนนั้นนะครับเป็นทำนาเก็บข้าวไว้ ในยุ้งนะครับไว้กิน ช่วงนอกฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ พอถึงหน้านาก็ทำนาเดี๋ยวนี้ อายุมากแล้วทำไม่ไหวแล้วก็เลยเปลี่ยน แผนนะครับเปลี่ยนแผนใหม่ นะครับ โอนสมบัติให้ลูกลูกหลานหลาน ลูกหลานก็ไม่เอานะครับลูกหลานก็มีการมีงานทำกันหมด เราก็เลย นาก็ใครอยากทำให้คนอื่นเขาทำไปเลย ทำกินเองทำไปเลยไม่มีปัญหา <laughs> ครับก็คลิปนี้นะครับ ก็ คลิปคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าผสมผสานนะครับ ขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ